สวัสดีครับผม Hnum thongdang แหลงรายเตือนครับ วันนี้ Hnum thongdang มาอยู่ที่สวนสัตว์ประจวบคีรีขันธ์ครับผม จะไปติดตามกันดูครับผม ว่าจะมีสัตว์อะไรบ้าง
วีเท่าไหร่นะ 180 190
น่า 180 180 ตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาในสวนสัตว์แล้วครับผม ซื้อบัตรเรียบร้อย บรรยากาศก็กำลังแดดพอดีเลยครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นประติมากรรมหิน ด้านขวาก็หินครับผม นี่ก็จะเข้าไปนั่งดูว่าจะมีสัตว์อะไรกันบ้าง
ขับรถไหมครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินตามหลังสัตว์หนึ่งตัว
ขับรถไหมครับผม
ที่เก็บตัวครับผม
เอาสนใจไหมผมคันใหญ่ เอาคันใหญ่
ครับผม สิงโต สิงโตขาวตัวเป็นๆ โอ้ย เขาเอามาล่ามไว้ครับผม สิงโตครับผม สิงโต สิงโตนะครับผม ไม่ใช่ลูกแมว เราจะเดินทางด้วยรถกบครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าความแรงปานไหน นี่ครับผม เดินทางด้วยรถกบ มีผู้โดยสารข้างหลัง โอ้ พวงมาลัยดิบครับผม
แล้วไปดูสัตว์
พวงมาลัยที่สุดยอดมาก
เดี๋ยวเราจะกลับกล้องก่อน กลับกล้องไปดูข้างหน้า เราจะดูว่ามีสัตว์อะไรกันบ้าง อ๋อ นี่ก็คือม้าครับผม ม้า มันชื่อว่าบูบู
ในอาหารมา หนึ่งอัน
นี่ครับผม
ระวังหมากัด
เราเรียกว่าม้า แต่เขาเขียนว่าระวังหมาตัวนี้กัด
เอาอันเดียวพอนะ อ่ะ
ระวังหมากัดนะ แงบ
หมด
กินแล้วครับผม
หมดแล้ว หมด
ไหนคนไหนอ่ะ
นี่ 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 นี่
นี่ไปดูกันต่อครับผม ไปดูกันต่อว่ามีอะไรเลย
เนี่ย
ไหนขึ้นรถยัง
ขึ้นแล้ว
อ๋อมันไม่ลงจากรถเดีย
<laughs> เอาอันเดียวพอเช้าเช้า
นี่กวางนี้เนี่ยนี่จะมีไก่
ไก่ซิลกี้
ซิลกี้หรือว่าไก่ลูกหมานั่นเองครับผม
ไก่ซิลกี้
เนี่ยเดี๋ยวพี่บอกว่าไก่ลูกหมา เอา ลงจากรถกันก่อนมาเลยไก่ก่อน นี่ครับผม <laughs> คนไทยจะเรียกไก่ลูกหมาครับผม ถึงกวางนี้ กวางนี้ก็เป็นนกยูง นี่กวางนี้ก็จะเป็นนกยูงครับผม เลี้ยงอยู่ในกรง แล้วก็กวางนี้ โอ้กำลังเหยียบกันเลยนกเขา ถึงกวางนี้ ไม่รู้นกพิราบไหม นี่ นก แล้วก็กวางหนู กวางหนูก็จะเป็นกวาง กวางครับผมกวาง นี่เขาเรียกว่ากวาง สวัสดีกวาง ว่ากวางเล่นน้ำมา
จ้า รีบเอาหานะ
นี่เรามาอยู่ที่ เลี้ยงกวางครับผมนี่น้องกวางกำลัง รออาหารครับผม เราเดินทางกันต่อครับผม จาก เพาะกวาง นู่นกวางนู้นนกยูงกำลังแพนอยู่เลย นู่น นี่เราดูกันก่อน นกยูงกำลังรำแพนเลยครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กวางครับผม เขาเรียกว่ากวางรูชา ไปถ่ายนกยุงใกล้ๆกันเลย ก็จะเป็นน้องกวาง ที่รออาหาร ของ ท่านอยู่ โอเคไปกันต่อกวางนี้ก็จะเป็นหมูป่าครับผม ป่าใต้บ้านเราเรียกว่าหมูเตือน
นี่นะหมูเตือนอันตรายมากเลยมาดูดุกติ
นี่ก็คือหมูเตือนครับผมหรือว่าหมูป่านั่นเอง
หมูป่าหมูป่าค่ะ หมูป่า
นี่หมูป่าของเต้ไม่ใช่หมูล้นกล้วยครับผมไม่ใช่หมูออกกำลังกาย เดินทางไปต่อครับผม เราจะมาดูกันว่าเป็นอะไรกันต่อ ว้าว ไหนอะ ตรงนี้ก็จะเป็นม้าครับผม เขาเรียกว่า ม้าอะไรไม่รู้ ขี่ม้าเอาสามารถขี่ม้าตัวเล็กตัวใหญ่ได้ หมาถ่ายรูป นี่ก็เป็นบริเวณเรือนไทย เรือนไทย
ตัวรถกอล์ฟเดี๋ยวมีโชว์นะ
ตกทางกันโต มีตรงนี้ห้องน้ำใครเข้าห้องน้ำมั่ง ฮะ ไม่มีก็ไปกันโต
เจ้าตรงหน้าไปเจ้าตรงหน้าไปนั่งนะ
นี่ก็คือบ่อจระเข้ครับผม
นี่จระเข้ยักษ์มากครับ
นี่จระเข้ตัวใหญ่ครับผมที่เดินอยู่ โอ้ยโอ้ยจระเข้หันมาหน่อย จระเข้ไม่หันครับผม
มาแล้ว
ที่เขาใต้ของใต้ตรงนู้น
ฮะ
ที่ไปใต้รถจระเข้ก็ไป
นี่ก็คือบริเวณที่แสดง จระเข้
นึกถึงกูจะเดินสอนและฝึกหัดจับจระ กับเอาตัวไหนดีครับคุณหมอใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับคุณครับทำการจิ้มจิ้มสักคิดนะครับเราจระเข้ตัวนี้ตื่นหรือยังตื่นหรือเปล่าคุณหมอตื่นแล้วนะ
จะทำการแสดงแล้วครับผม ว่าจะได้หยิบจระเข้ตัวไหน นี่
แล้วเราตัวนึงครับตัวนี้แล้วครับคุณครับตัวนี้ขวาตัวนี้ตื่นหรือยังครับคุณครับทำการเช็คเลยครับคุณครับทำการจิ้มจิ้มสักคิดหน่อย
หยิบไม้บองขึ้นมาแล้วครับผม
ตื่นหรือยังครับคุณครับเราเจอเลยครับตัวนี้ ตื่นไหมตัวนี้ยังไงครับคุณครับตื่นไหมเจอไม่ตื่นเทคุณมาสงสัยเลยครับอยู่
คอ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 
จิ้มจิ้มสักคิดไม่เท
เหมือนหินเลย
ตื่นไหมครับรอบนี้โอ้ยตื่น้แล้วนะ
โอ ยครับผม
เราจะเลยครับตัวนี้จะยินยอมไปจากคุณหมอเดินของเราหรือเปล่าครับหรือคุณหมอเดินจะต้องลากขึ้นเองรอบนี้จะเป็นยังไง
นี่คือวิธีการลากหางจระเข้ กำลังนอนหลับสบายเลย
ลากมาแล้วนะครับคุณหมอครับโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
จะลากกูทำไม
คุณหมอ
มาแล้วครับผมมันขึ้นมาแล้ว
โอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับหยุดหรือเปล่าครับคุณหมอโอเคหยุดแล้วขวานิดซ้ายหน่อยครับคุณหมอครับโอเคหรือเปล่าครับคุณหมอ อธินั่งได้เลยนะครับทางเรากำลังเริ่มทำการ
ตัวใหญ่มาก
อยู่ในน้ำทิศเดียว
แสดงนะครับ
เอออันนี้
โอเคนะครับคุณหมอ
มันไม่ได้หลับมันแกล้งหลับ เห็นลูกตามันไหม
คุณหมอครับแล้วจระเข้เราตัวนี้มีน้ำหนักประมาณกี่กิโลได้ครับคุณหมอ
ตัวนี้น้ำหนักประมาณ200โลได้
น้องตัวนึงครับตัวนี้ครับมีน้ำหนักประมาณ 200กิโลได้นะครับ
โอ้น้ำหนักประมาณ 200 กิโลครับผม
น้องตัวนึงครับตัวนี้ครับมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
อายุประมาณ20 ปีได้
น้องตัวนึงครับตัวนี้ครับมีอายุประมาณ 20 ปีได้นะครับ
อายุประมาณ 20 ปี
เก่ง
น้องครับตัวนี้
ตอนนี้มีชื่อว่าน้องแตงกวา
น้องตัวนึงครับตัวนี้ครับมีชื่อว่าน้องแตงกวานะครับ
นั่งแตงกวา น่ากินคนอื่น
เรานำเราจะนั่งนำเราจะเดินปากไปดูพร้อมๆกันนะครับ
<laughs> ไม่ใช่น่ากินมัน
ดูฉากแรกกันครับเดี๋ยวผมจะลองจูบปากกับ
เดี๋ยวมาดูฉากแรกดีกว่าเราฉากแรกนะครับเดี๋ยวคุณมาลงเราจะลองจูบปากจระเข้นะ3 2 1ครับคุณหมอจูบ bye bye ครับคุณครับ bye bye กดไลค์นะครับคุณหมอ ขอเสียงตบมือกับคุณมาหนึ่งเราด้วย
ตบมือ
เดี๋ยวมาดูฉากต่อไปครับ มีใครเคยเห็นลิ้นจระเข้ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยครับผม
ลิ้นจระเข้ครับมาลิ้นจระเข้ครับมันไม่เคยได้เคยเห็นไหมครับ หนึ่งครับคุณหมอ ชื่อ
ว้า
นี่แหละครับคือลิ้นจระเข้จระเข้มีลิ้นเหมือนกันครับแต่เขาไม่สามารถกระโดดได้ แต่ว่าเขาสามารถรับรู้รสชาติทุกอย่างได้เหมือนกันครับ
ลิ้นนิด
ขอเสียงตบมือกับคุณมาหนึ่งเราด้วยครับ
ตบมือ
แล้วมาดูฉากต่อไปครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับเวลาจระเข้เขากินอาหารเขาจะกินกันยังไงครับ
เดี๋ยวมาดูฉากต่อไปดีกว่านะครับ
วิธีกินอาหารของจระเข้ครับผม ไม่เห็นจระเข้ในคลองก็อย่าไปเที่ยวทำนะครับผม
นี่นะครับเวลาจระเข้กินอาหารก็จะเปิดเพดานเข้าไปนะครับนี่ครับเข้าไปแล้วนะครับโอ้โห
เปิดเพดานแล้วล้วงเข้าหน่อยครับผม
ใจอยู่นั้นหรือเปล่าครับคุณครับ
สิ่งที่น่ากลัวมากว้าว
อะไรนะครับมึงครับคุณครับชูมือขึ้นนะครับคุณครับมีหรือเปล่าครับคุณครับได้หยิบอะไรออกมาไหมครับคุณหมอมีไหมโชว์กันหน่อยมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าคุณหมอไม่มีนะครับขอเสียงตบมือกับคุณหมอหนึ่งเราด้วยครับ
จับมือ
ครับคุณหมอ bye bye ครับคุณครับ bye bye กดไลค์
น่ากลัวครับผมน่ากลัว สุดยอดไปเลย
ขอเสียงตบมือกับคุณหมอหนึ่งเราด้วยครับ
ควายควายเผือกอะควายเผือก
เปลี่ยนตัวเวอร์ครับผม เนี่ยวันนี้ก็มาให้เห็นกับตาครับผม เสือก็ไม่อยู่แล้ว ช้างก็ไม่อยู่แล้วนะครับผม
ควายเผือก
แล้วก็กวางอ๋อมีแต่กวาง มีหมูป่า แล้วก็มีม้ามีลา แต่ยีราฟไม่มีแล้วเสือตายมากครับผม เมื่อปีที่แล้วยังมีอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ม้าตัวใหญ่
เราก็ขี่รถกบครับผม
ขี่ได้ น้องพันเอาไปมากินหน่อยอ่ะ ไปส่งให้มากินหน่อยอ่ะ ไม่หาเลยเอา กี่อันสองอัน อะไร หันมา
เรียกตัวไหนเยอะอยู่เด้อ
แต่นั่นแหละ
บ้างหมอ
มาครับผมมา
โอ้ตัวในนู่นเนี่ย
โอ้ตัวโต
เอาไปให้เอาไปให้เร็ว
ตัวโนวิบอยู่ เอามากูกันเอามากูกันเดี๋ยว
เอามาให้กูตัวอะไร
เอามากูกันเอามากูกัน
โอ้ ถ่าย2K แบตเกือบหมดแล้ว
เราก็มาให้อาหารกวางกันครับผม
อืม
ก็คือกวางชูบะชูระ
เอาใส่เลยค่ะ
ได้วิดีโออยู่
อ๋อ ไป ไม่ตัวนั้นไม่ได้กินมั้ง นี่ตัวนี้กินช่องหัวแมว เอ้าอย่าจริง
แยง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 
ไม่ได้กิน
ไม่ตัวมันแยง
เวน
ตัวนั้นมันแย่งไง นั่นนั่นนั่นมันลวงออกมาเองเลย
เดี๋ยวไม่ได้กินอ่ะ เน่เน่เน่เธอกินเด้อแล้วเอาไปเอาไปตามอันพอ ไม่เอา
ไม่ มันเจ้าตีนนี่มันเจ้าเย้ยนี่มันเย้ยนี่
ตัวเนี้ยเอา
เห็นนะโนโนเอาเหลืองโนเอาเหลืองโน
เอา
โนโนโนเห็นไหม
ไม่ห้าม
มันไม่ให้ใครกินนี่
เจ้าใช่ว่าไม่เออ
ไม่
มัน
ให้มาตา
เอา
ไม่ไอ้ตรงนั้นมัน
ไม่ให้
น้องโยนไปโยนแล้วมันไปยิก
นี่
โยนเข้าไป เอออะไรเพื่อนตัวได้กิน นั่นนั่นนั่นวิบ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  โอ
ตัวนี้กินยัง
้
ตัวนี้ไม่กินดี
โยนเข้าไปอย่าให้มัน
เอ้า
จับที่ไม่ต้องเอา ฮ่าฮ่า
เอา
วิบวิบวิบ ตัวอื่นไม่อยากกินนั่นเลย
อ่ะ
มันใหญ่แรง
เนาะตาดีเหมือนเลยตัวเมียเนาะ ตัวเมียว่าผู้
อืม
พอแล้วตา คุณกินตั้งสามอันแล้วนะจ๊ะ
อืมอืม
<laughs> คุณตั้งสามอันแล้วเร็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 ว
อืม
พอแล้ว
ตัวไหนเดี๋ยวมันร้องดังจังวะ
ตัวได้ร้อง
เดี๋ยวนี้
ไหน
ไม่อะ
นู่นลัง ลัง เออ
ไหนตัวไหนเดี๋ยวมันร้องดังนัก
น่าจะตัวอะไรมันตัวใหญ่ในหลังเนี่ย
ตามไปเลยที่ตัวไหนมันร้อง
นกยุงกินแน่เนาะ นกยุงกินผักไหม
นกยุงกินได้เด้อกิน
ไอ้นี่ไม่แล้วเนาะ
นกยุงเหรอ
เอากินไหมนี่
นกยุงเหรอเนี่ยมันมาตามกินนะนั่น
ถึงอ่ะน้อยกินเปลือก อ๋อนี่นะ
นี่อ่ะ นี่ปาตาโกเนีย
ตัวอะไร
มารา
เอานี่กิน
อยู่มันจงกัน
มากินถังไหน
นั่นเย่งดังนั้น มา ลูกหนูยักษ์
นู่เหรอ
ไม่จงอยู่มันจง
อ๋อ
นู่มากเลยนะ
สองตัวอีก
สองตัว
ตัวนี้เหรอ
อยู่มันหนูยักษ์เลย
นี่มากระต่ายอ่ะ
แต่จริงอ่ะหนูจริงอ่ะแบบนี้ นี่ไงลูกหนู
อยู่มากระต่ายอะนะ
อยู่มันหนู
ไม่เอาตัวไหนลองมาเพราะมันมาตัวนี้ก็
ไหนตัวไหน
โอ้ยอย่าก็ลุยเลยวัวควาย น้องพันเอาป้าเมมาด้วยเดียว เอาเป้า ไม่อยากก็ลุยไหมเนาะ
นี่ก็คือม้าครับผมม้า
โนนกอยู่ น้องมา อ่ะ
ระวังม้ากัด ว้า โอ้ นี่ไงบ่อปลา นี่ก็คือบ่อปลา เขาเรียกว่าปลาจระเข้ ไหน โอ้ นี่ไงปลาจระเข้ มา ปลาจระเข้ น่ากลัวมาก เออ เขาไปย่างกิน
น้องพัดเอาโทรศัพท์แม่มาไหม
ปลาจระเข้
ห้ามให้อาหารเร็ว
น้องพัดเอาโทรศัพท์แม่มาไหม น้องพัดตั้งนี่เลย
นั่นก็คือ เอา ฝั่งนี้ก็มีนกยูงอีก นี่ ฝั่งนี้มีนกยูงตัวใหญ่เลย ว้า นกยูงตัวใหญ่โตเลย ตามกัด ตามกัด หมาตาม
เสียงว่าควายก็กินเลยไหม
ควายกินกล้วย
บอกว่า
นี่ครับผม ทั้งม้าทั้งวัว
มันเอาเลียลิ้นเลีย นี่วัวนมเหรอ เอา
วัวแพน วัวครับผม วัว วัว อย่าพาเข้าไปใกล้เลย เดี๋ยวมันกินกล้องนะ โอ้ นู่น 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 ควายนู่น กำลังรำแพนนี่ มาครับ มา
มา หน่อยเนาะ
<laughs> ม้าตามครับผม ม้าตาม นี่ก็คือบรรยากาศของมาสวนสัตว์ครับผม หัวหิน
ไอ้เจ้ามันลงไหม ไอ้เจ้ามันลงไป เพราะอะไร แต่ว่าไม่ไปเดี๋ยววะ
ฝั่งนี้ก็ม้าอีกตัวนึงครับผม มันเป็นม้าแคระ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นม้าแคระครับผม ตัวเล็กๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคนพม่าครับผม คนพม่ากำลังขับรถมารับ นี่ เป็นคนพม่าตรงนี้ นี่ก็คือบริเวณสิงโตขาวครับผม นี่เขาจะเอามาล่ามไว้ข้างนอกแบบนี้เลยครับผม เพื่อจะโชว์เรา พัดอย่าล่อไปแรง เดี๋ยวนิ้วสูญ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ บูบู
บูบู โอ้ย ขนลุก
ทำไมไม่ยืนเหมือนก้นเนี่ย ลงไปเลย
นะ มันบอกว่าเนื้อมาเลย มึงอย่าเข้าไปเด็กนะ
คนละงับ ตัวทีหนึ่งกันนะ
นั่นแหละ แต่น้องว่ามันอยู่
บู
น้องอยาก
สิงโตโกรธแล้วครับผม สิงโตโกรธแล้ว
ดูหน้านิดเดียว โกรธเขาแล้ว
โอ้ กระต่ายสายพันธุ์ใหม่ครับผม
ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว พาลงไปเลย กระต่ายสายพันธุ์ใหม่ โอ้ แม่ กระต่ายน่ารักจังเลย นี่กระต่ายครับผม กระต่ายสายพันธุ์ใหม่ เห็นไหม คอกกระต่าย โอ้ย นี่กระต่าย นี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง โอ้ย กระต่ายกินแครอท
เอากระต่าย เอา
เดี๋ยว กระต่ายกินแครอทเหรอ
เอากระต่าย
กินแครอทนี่
อ๋อ ห้าม ตัวนี้ไม่ได้กินเลย
มา ขอ
ไปเลย
รีวิวหน่อยครับ
หันหน่อยครับ
เฮ้ย มันดี
รีวิวหน่อยครับ
มันดี มันดีจิกก็
อันนี้
มันจิกนะ
น่ารักเองเหรอ
ลาว ลาว แม่มึงลาว
นิ้วจิกนิ้ว มัน
โอ้
มันหยิบผิดเลย มันหยิบนิ้วน้อง
อย่าล้อนิ้วมาเลย
ห้ามล้อนิ้ว
อย่าขบนิ้วแล้วนะ เดี๋ยวมัน อย่าขบนิ้ว
นี่ดูไว้ครับผม กระต่ายสายพันธุ์ใหม่
กระต่าย กระต่าย
อยู่แบบนี้
รีวิวหน่อยครับ
นี่คนให้อาหารกระต่าย
เอากระต่ายตัวน้อย
นู้นว่านู้นให้อาหารกระต่ายวะ
เดี๋ยวมันจิกถึงนิ้วน้องเลยให้ แครอท
สอนน้องขับรถกอล์ฟครับผม แม่มันก็ยืนกำกับ บังชิบหายเฮ้ย มันบัง
ขับนี้มามันก็นะ
ตืบๆ ไปจ้ะ เร็วๆ ไม่เวลาอะไรจะวงนะ ได้เวลาไปอีกที่หนึ่งแล้วครับผม สวนสัตว์หัวหิน ไปเจอกัน